สวัสดีจ้า ไม่ดังมาเนาะเสียบแล้วปะเสียบแน่นปะเนี่ย สูตรใหม่อะดังแน่นปะ แน่ใจนะ <laughs> กินหมูกระทะกับแม่เพ็ญนะจ้ากองไก่แนมเขาบ่เห็น แนมบ่เห็นอันอันนั้นเลย ตาบ่ดีบ่เลยกล้องไก่วะมาแล้วจ้ามากินกระทะหมูกระทะกับแม่เพ็ญนะจ้า สุกแล้วเด้อพี่เบนเนาะ พี่เบนกินเลยพี่เบน พี่เบนกินเลยกินเลยไหม้แล้วนะ กำลังเดือด เอาเอาไปซูนกล้องที่ละ อยากแล้วนะ มาแล้วจ้า
เอาน้ำจิ้มให้
หมูกระทะด้วยแซ่บเลยจ้า มาแล้วพี่น้อง พี่น้องปองไปไม่ดังอยู่ป่ะ พอเดือดฝัก ลวกฝักเนี่ย มาจะมา อืม โอ้ยหอนหอนหอนปอจ้ะ เป็นไม่กี่หรอก ว่าอะไรมัน ใหญ่เกิน ไปไหนหมดอ่ะ <laughs> เปลี่ยนไว้ เอามาย่างไงลูกมาย่างไงก็เปลี่ยนไว้เลย ย่าง อืม ห้องครับ สามไส้สามสั้นสไลด์กับแซ่บแล้วเด็ก มาได้จับเด้อมากินหมูกระทะกับแม่เพ็ญนะจ้า กุ้งสุกแล้วเด็ก ไม่ขี้เกียจแกะ พริกอย่างนี้แล้วก็ค่อยเอาชีสใส่ โอ้ยตะเกียบมันน้อยเพิ่นเป็ดมันมันอัน ตะเกียบมันอันเล็กเกิน นะ ตะเกียบต้องเอาของเราที่แม่ซื้อมา ตะเกียบที่เขาแถมมามันเล็ก
เบสไม่กินเหรอ
จักถามบ่ปาก กินบ่กิน หน่อไม้
กินเปล่า
หน่อไม้ฝรั่ง ลืมซื้อเห็ดเข็ม เด็กมันไม่อยากกินเลย อากาศก็ร้อน หมูกระทะก็ร้อน อืม โอ้โหเบคอน ตอนใหญ่ทะเบ็ด เอาไก่มาตัด โอ้ เบคอนนะ เบคอนเบคอน มันกินข้าวนอกบ้าน โทรศัพท์มันคืออันนี้ วูบวาบวูบวาบ เดี๋ยวก็ดำเดี๋ยวก็ขาว มาแล้วจ้ะพี่น้องมาเด้อ กินหมูกระทะกันแม่เพิ่นก็จะแซ่บแซ่บ มาจ้ะมา หมูกระทะแซ่บ จัดจัด เพราะว่าฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไม่ได้มาใส่ให้แม่แม่ไม่ชอบชอบ ชีส กินชีสแม่ไม่ชอบ ใส่ฝังมาค่ะ
อืมเดี๋ยวข้างหลัง เอาก็ เดี๋ยวเอากุ้งเอากุ้งไหมพ่อแกะให้ ไม่กินเหรอ กินอะไรนะอ๋อตัวมันแน่นนะ
เดี๋ยวนี้หิว ป้าถึงว่าครับ นอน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  อืม ทานผัก โทรศัพท์มันลูกอ่ะแบบเป็นน้ำมันแสงหรอ ไม่เป็นโทรศัพท์ตัว
เดี๋ยว
มันอืม ดีจะเพิ่มมาแค่ จะได้เบิ่งอยู่อ่ะ
เดี๋ยว
ลูกชิ้นจ้ะ ชิ้นเนื้อ เนื้อหมู สามชั้นสไลด์ ชีสโอ้ยไม่แล้วพี่เบนเนี่ยไม่พริกเลยลูกนะครับ กุ้ง พี่เบนยกถาดให้แม่โชว์นี่เลยถาดหมูอ่ะ ยกขึ้นมาหน่อยยกอ่ะ มองเห็นไหม นั่นแหละ โอเค อืม ร้อนโดน เว้นแม่ว่าแม่จะปิดคลิปแล้วพี่
หมดยัง
ยังไม่หมด เว้นแม่จะปิดคลิปแล้ว นั่นคลิปนี้ก็แค่นี้ก็ได้พี่น้องฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย